หลังจากที่เราเข้า IPO แล้วนะครับ เราได้มีการเริ่มชำระหนี้เงินกู้สถาบันการเงินนะฮะก็ประมาณสัก 40% นะครับ แล้วก็อีก 35% ก็เอามาในส่วนของการขยาย ซึ่งเราอาจจะเร่งกำลังผลิตเพิ่มขึ้นเร็วกว่าแผนเดิมที่เราวางไว้นะครับ จากเดิมที่เราวางไว้ประมาณสักกลางปีฮะอาจจะเร่งมาเร็วสักเดือน 2 เดือน เนื่องจากว่าปัจจุบันเรามีออเดอร์ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ต้องรีบทำให้ทันนะฮะก็อาจจะเร่งให้เร็วขึ้น ส่วนหนึ่ง 25% เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการนะครับ Positioning ของปี 65 นี่ฮะเราจะโฟกัสไปในส่วนของตลาดที่เราเน้นทางนอกจีนเพิ่มมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันทางเมืองจีนเราก็ยังจะไม่ทิ้งก็คือจะ maintain ไว้นะครับแล้วก็จะ ดีลกับทางเอเย่นเราให้มากขึ้น เพื่อให้เอเย่นเราอ่ะเป็นคนทำตลาดให้เราในส่วนของเมืองจีน แต่ขณะที่เราจะไปโฟกัสทางนอกจีน ซึ่งที่เราจะไปก็คงเป็นในโซนของเอเชียใต้ โซนยุโรปตะวันออก แล้วก็โซนอเมริกาใต้ ซึ่งตรงนี้ที่เราจะเน้นไปเลยนะก็จะมาเน้นเลยก็คือบังกลาเทศ ซึ่งเป็นเมือง leading garment อันดับ 2 ของโลกเลยรองจากจีน แล้วก็ทางเวียดนาม กัมพูชา อินโดนีเซีย ส่วนตัวนี้ค่าแรงยังไม่แพง ออเดอร์ทาง garment ก็จะเป็นได้อยู่ประเทศกลุ่มนี้ ส่วนยุโรปก็คือที่เรามองไว้ยุโรปตะวันออกก็คือ ทางรัสเซีย ซึ่งรัสเซียประชากรเยอะมากนะแล้วก็มีความต้องการเรื่องยางยืดค่อนข้างสูงนะครับ อเมริกาใต้บราซิลก็เป็นประเทศเกิดใหม่ emerging country ตรงจุดนี้ก็มีความต้องการเรื่องยางยืดค่อนข้างมากอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ถ้าจุดแข็งของ WFX เลยนะครับ คือเรามีทีมงานขายที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนพื้นที่ของประเทศนั้นๆเลย อย่างเช่น เรามีคนลิทัวเนีย นะฮะทางยุโรปตะวันออก คนรัสเซีย คนบังคลาเทศ นะครับ คนอิหร่าน แล้วก็อเมริกาใต้ แล้วก็มีคนอาร์เจนตินา ซึ่งกลุ่มนั้นก็พูดภาษาโดยภาษาด้วยกันอยู่แล้ว เราใช้ตรงนโยบาย localized service การบริการโดยให้บริการโดยคนในพื้นที่เลยนะครับ ตรงจุดนี้ เขาจะเข้าใจวัฒนธรรมแต่ละประเทศเป็นอย่างดี อันนี้เป็นจุดแข็งของเรานะครับ เราให้บริการแบบพูดจาภาษาเดียวกันไปเลย นะฮะ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบเราที่ไม่เหมือนคนอื่น สัดส่วนของ WFX ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 35,000 ตัน ต่อปีนะครับ นั่นประมาณเพราะว่า 15-18%เท่านั้นเอง Market Share ที่เราได้มานะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเบอร์หนึ่งของโลกเลยก็คือผู้ผลิตจากประเทศมาเลเซีย เขาตามข้อมูลที่เรามีนะครับเขามีvolume อยู่ประมาณสัก 70,000 ตันต่อปี นั่นหมายความมากกว่าเราถึงเท่าตัวหนึ่ง แต่ว่าหลังจากที่เราเข้า IPO ไปแล้วเนี่ยนะครับภายในปี 2 ปีนี้volume เราจะขึ้นมาอย่างที่ projection ที่เราวางไว้นะครับ ปีนี้ประมาณ 10-15%ปีหน้าอีก 10-15%ก็สัก 30%ขึ้นมา ก็อยู่ที่ประมาณสัก 40,000 ถึง 50,000 ตันนะฮะ volume ตรงนี้เราน่าจะขยับเข้าใกล้ในส่วนของมาเลเซียได้มากขึ้นนะครับ เราคาดหวังว่าเราจะติด top 3 ให้ได้ภายใน 1-2 ปีนี้ นะฮะในส่วนของพวกผู้ผลิตยางยืดชั้นนำของโลกนะครับ เราตั้งเป้าไว้ครับก็คืออย่างที่เราวางไว้2เฟสนะเฟสแรกเราอ่ะ 10-15% 6,200 ตัน ภายในกลางปีนี้ ส่วนอีกเฟสหนึ่งเฟสที่2ก็คืออีก 6,200 ตันภายใน เดือนธันวาปีนี้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย assume ว่าเราสามารถเติบโตได้ประมาณ 10-15% แน่นอนอยู่แล้ว กำลังผลิตที่เราเพิ่มขึ้น แล้วเราเชื่อมั่นว่ายอดขายเราก็คือจะโตตามนี้ครับไป 10-15% นะครับสำหรับปี 65 นี้นะฮะส่วนปี 66 ที่เรามีกำลังการผลิตที่จะมารออยู่แล้วอีก 10-15% เนี่ยก็ปี 66 คิดว่าจะเติบโตประมาณเดียวกันเหมือนกัน ปีนี้เราตั้ง position เราไว้นะราคายางน่าจะปรับตัวสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนเนื่องจากว่าปีนี้ ฤดูกาลของน้ำยางเนี่ยกลับไม่เหมือนทุกทีที่ผ่านมานะฮะก็คือว่าปีนี้น้ำยางออกมาน้อย เมื่อออกมาน้อยปุ๊บทำให้ราคายางปรับตัวขึ้นเลยนะฮะแต่ว่าเราก็ได้มีการ inform ลูกค้าไปแล้วว่าปีนี้น้ำยาง น้อยลงแล้วนะราคายางปรับตัวขึ้นแล้วให้ลูกค้าเราปรับตัวด้วยไปแจ้ง ไปเหมือนกับเรามีการแจ้งข้อมูลลูกค้าเราไว้แล้วว่าราคายางจะปรับสูงขึ้นนะฮะให้เขาเตรียมตัวไว้ด้วย ขณะเดียวกันเราก็พยายาม ช่วยลูกค้าในการชะลอการขึ้นราคาให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับแต่ว่าเราก็คงต้องมีการขึ้นราคาลูกค้าเหมือนกันแต่ว่าอาจจะยังไม่ผลัก 100% ให้ลูกค้าไปเลย เราจะช่วยลูกค้าก่อนจนลูกค้าปรับตัวได้แล้วปุ๊บเราถึงจะค่อยบวกไปเพิ่มต่อเหมือนกันแต่ว่าการเสนอราคาเราก็ยังเป็น cost plus อยู่ดีนะครับก็คือต้นทุนเท่าไหร่ เราก็บวกไปกันให้ลูกค้าเสนอราคาลูกค้ากันไป อัตรากำไรขั้นต้นของเรานะเท่าที่เห็นตัวเลขมานะครับประมาณปลายปีที่ผ่านมานี่ก็อยู่สัก 16-17% นะครับ ปีนี้กำไรขั้นต้นเราก็คิดว่าน่าจะอยู่ระดับเดียวกันนะฮะปี 65 เราประมาณไว้เราเชื่อมั่นว่าจะระดับเดียวกันนะครับ ส่วนของตัว net profit เนี่ยก็ต้องมาดูที่ว่าเราสามารถบริหารต้นทุนเราได้ดีขนาดไหน แต่เราเชื่อมั่นว่า เนื่องจากปีนี้ เรากำไรเราเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม economy of scale ของเรามีแล้วทำให้ต้นทุนเราน่าจะต่ำลงน่าจะรักษาผลกำไรที่ดีต่อเนื่องได้ครับ ทางเราก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะครับว่าเรายังคงรักษาการอัตราการเติบโตของเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็รับปากแล้วว่าก็จะยังไม่มีการขายหุ้นของ WFX ออกมานะครับตัวนี้อยากให้นักลงทุนเชื่อมั่นว่าไม่มีการเทขายแน่ นะฮะแล้วก็เรื่องของออเดอร์เราก็ยังรับล่วงหน้าอยู่2เดือนล่วงหน้าอยู่เหมือนเดิมยังอยากให้เชื่อมั่นว่า WFX สามารถรักษาการเติบโตได้ปี2565เนี่ยยังสามารถรักษาการเติบโตได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ